ท่านประธานสภาที่เคารพผมภาควัต ศรีสุรพลขอนแก่นเขต5พรรคเพื่อไทย วันนี้มีเรื่องจะมาปรึกษาหารือท่านประธานเกี่ยวกับปัญหาเรื่องที่ดินทำกินในเขตพื้นที่ป่าดงลานตำบลดงลานอำเภอสีชมพูจังหวัดขอนแก่น ซึ่งพี่น้องประชาชนได้รับผลกระทบจากนโยบายของรัฐตั้งแต่ปีพ.ศ. 2524 ผ่านมาจนถึงปัจจุบัน ภายใต้เงื่อนไขเป็นผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโครงการจัดการป่าไม้ในปีพ.ศ. 2521 โครงการปลูกป่าพัฒนาป่าดงลานในปีพ.ศ. 2525 ถึงพ.ศ. 2533 เป็นผู้ได้รับผลกระทบจากโครงการจัดสรรที่ดินทำกินให้แก่ราษฎรผู้ยากไร้ในเขตพื้นที่ป่าเสื่อมโทรมในปีพ.ศ. 2535 เป็นผู้อยู่ในพื้นที่เดิมและอพยพมาอยู่ใหม่ที่ได้รับการจัดสรรที่ดินทำกินจำนวน7ไร่2งานและครอบครัวลูกหลานแยกขยายออกจากครอบครัวเดิมรวมถึงครอบครัวที่อพยพมาอยู่ใหม่ก่อนปีพ.ศ. 2535 ที่ยังไม่ได้รับการจัดสรรที่ดินทำกิน โดยแบ่งพี่น้องเป็น3กลุ่มดังนี้ครับ 1. กลุ่มครอบครัวที่อยู่เดิม 2. กลุ่มครอบครัวที่อพยพมาอยู่ใหม่ 3. กลุ่มครอบครัวใหม่ที่แยกขยายจากครอบครัวเดิมรวมทั้งสิ้น 2,695 ราย ซึ่งความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนที่ต้องการคืออยากได้รับการจัดสรรที่ดินทำกินให้มีความเท่าเทียมกันกับกลุ่มผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยที่เคยได้รับการจัดสรรให้ครอบครัวละ15ไร่แต่ปัจจุบันนี้ได้รับเพียงครอบครัวละ7ไร่2งานและที่สำคัญที่สุดเลยบางครอบครัวไม่ได้รับการจัดสรรที่ดินทำกินให้กับพี่น้องประชาชนเลย หรือหากไม่ได้รับการจัดสรรที่ดินทำกินรัฐก็ควรมีมาตรการในการเยียวยาชดเชยให้แก่ผู้ที่รับผลกระทบจากนโยบายของรัฐด้วยโดยเอกสารทั้งหมดนี้ผมได้รวบรวมส่งมอบให้จังหวัดขอนแก่นและส่วนราชการที่รับผิดชอบคณะกรรมาธิการรวมทั้งเรื่องนี้ได้ผ่านการประชุมติดตามการแก้ไขปัญหามาแล้วในหลายระดับแต่ก็ยังไม่ได้รับการแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนเลยผมจึงนำเรียนท่านประธานสภาผ่านไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ออกมาสำรวจติดตามแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนของผมด้วยครับกราบขอบพระคุณครับ
ครับต่อไป